มาเบิ่งรอบรองชนะเลิศค่ะบ้านจอมเจ้ง กับบ้านสันติสุขค่ะ รอบรองชนะเลิศเนาะ บ้านจอมเจ้งมาเอาแชมป์เด้อปีนี้นะ จอมเจ้งเสิร์ฟก่อน กองเชียร์เชียร์ใครคะ <laughs> น้องแบงเสิร์ฟก่อนจ้าอ่าไปเลยค่ะ ศูนย์ศูนย์เอานั่นได้สิบสี่แล้วบังดูป่ะเนี่ย สกอร์สิบสี่ เออ กรรมการครั้งนี้ต้องเบิ่งสกอร์ดีๆ ลูกที่สองโอ้ หนึ่งเท่าภาคพร้อมลูก รอบร้องก็เข้มข้นขึ้นมาแน่ค่ะ ออก สองหนึ่ง ไอ้แม่นเอาสิบลูกเด้อ ว่าหันแล้วได้เจ็ดปุ่นเด้อ โอ้อันนั้นบ้านสีดำสนะอิหลี สนะบันบง อ้าว เออเอออ้าวอ้าว สองสามค่ะ สันติสุขนำมา สันติสุขเสิร์ฟค่ะ รอบรองผู้ใดชนะก็เข้าไปชิงเลยเด้อค่ะ อึ๊บอ่ะ ฮึบอ้า หับได้เพิ่นหับได้เออ อ้าวเอาข่อยลงเสียงสองทางมาเนี่ย สี่ต่อสองค่ะจำเจ้งน้ำ พูดนะ ฮึบเอออ้อตบเนตเอาได้ เออกองเสียนี่ <laughs> กองเสียต้องเสียงดังๆนะลูก ห้าสอง ตัว หกต่อสองนะคะเสิร์ฟต่อค่ะ อึ๊บ เออเจ็ดสอง มาละมาละ อ๋อ เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะเจ็ดสามต่อเจ็ด สามเจ็ดแล้ว ฮึบ ออก ออกอยู่ดิ สี่ต่อเจ็ดค่ะเอาใหม่ค่ะ ได้ไหมได้อยู่เออ ห้าเจ็ดเอาใหม่เอาใหม่ค่ะ เออ กองเสียน่ะเสียดังๆลูกเพิ่นค่อยมัวอันเพิ่นค่อยอันเทเต็มได้ <laughs> อ่ะ ชึบเออ เออ
หาก่อน เวลาวานนี่ไป
โอ้โหยังไม่ตายยังไม่ตาย เพิ่นก็เก่งเด้ เออ เออ สิบต่อห้านะคะ
กระติกออกจากนิกกี้แดนน่ะ
เออ
เอากระติกออกจากร้านเดนนก โอ้ยบ่ขาม
เด็กๆเขาหาผู้นำเสียอยู่ สิบสองหกแล้วค่ะจำจอมเจ้งน้ำ
โอ้ ได้บ่
เจ็ดต่อสิบสองค่ะ ออกค่ะ เสิร์ฟโดยเบอร์แปดค่ะ ฮึบเออ อันนี้จะเสิร์ฟแบบเสิร์ฟน่ารัก มีเสิร์ฟน่ารักพร้อมด้วยค่ะ <laughs> สิบห้าต่อเจ็ดค่ะ เออ เสิร์ฟหยอดพอดีงามเนาะ
อันใด
ข้ามตลอดนี่นะข้ามพอดีงามเพิ่นน่ะ
ต้านนะ
เสิร์ฟดี
เอานี่เขานะ
อ้าว
นกนก
มา ตบ
เอาน้ำ
บล็อกติดบล็อก ติดบล็อกจำเจ้งเออ อ่าจำเจ้งเสิร์ฟต่อยาวๆเลยค่ะสิบแปดต่อเจ็ดแล้ว เออ เออ สิบเก้าต่อเจ็ดค่ะ เสิร์ฟดีดีเสิร์ฟนิดหน่อย อ่าบอลรับค่ะ เอออยู่ เออเอาคอยเสียไป คอยเสียไฟเลยนี่ <laughs> เขารักบ้าล่ะเขาอยู่ที่นอก เออ กอมเสียถือใจ <laughs> ยี่สิบต่อแปดค่ะ
อย่าออกเด้อ
เออเออ เออ อึบอ่า เอาใหม่ค่ะยี่สิบเอ็ดต่อเก้า เสิร์ฟโดยบ้านสันติสุข ลูกสาวคอยเสิร์ฟดีๆเด้อน่ะ อ๋อสวยมากเลยค่ะลูกนี้ ตีแบบระดับทีมชาติเลยนะคะ <laughs> มาอะไรล่ะกับทีมชาติต่อไป เออโอ้ลูกสาวคอยเหนียวเว้ย อ้าว อ้าว เออ ลูกนี่เหนียวลูกนี่เหนียวอ้า ติดบักบัก สิบต่อยี่สิบสองค่ะบ้านสันติสุขเสิร์ฟ อ่าตัวนี้น้อย ตีดีเด้ คุณน่ะ อ้าว ขึ้นสวยๆขึ้นสวยๆอ้าวตึบ เอ๊ ยี่สิบสามแล้วจ้าอีกสองลูกค่ะ
เอ้ได้อีกลูกนี่
อึบ เออ ได้บ่ได้บ่ อ้า บ่ออกเอาบ่เข่าเสาเนาะเสีย มันค่ะมันอยูคูเนี่ยค่ะเดี๋ยวไปเจอคู่ซิงกับเฮงสิมันเด้อ เออ เอาใหม่ค่ะสิบสองต่อยี่สิบสามแล้วนะคะ อ๋อ ปะเดียว เต็มสุดท้ายแล้วค่ะ กองเชียร์เยอะ <laughs> เบอร์เก้ากองเชียร์เยอะนะคะเนี่ย เออ อีกหนึ่งแต้มค่ะสิบสามต่อยี่สิบสี่ บ้านสันติสุขได้คะแนนแล้วค่ะมึงหนึ่ง โอ้ยโอ้ยคือสวยแท้ ฮึบเอา แบงเออเอ้าโอ้ยังไม่ตายยังไม่ตายอ้า ชนะไปแล้วค่ะเซตแรกนะคะ ยี่สิบห้าต่อสิบสามคะแนนค่ะบ้านจำเจงชนะไปเดี๋ยวรอเบิ้งเซตสองค่ะ มาค่ะมาชมเซตสองนะคะไปเนี่ยพี่น้องเซตแรกจอมเจงนำไปแล้ว แต้มแรกจะเป็นของผู้ใด <laughs> อ่ามาแล้วมาแล้วแบงแบงอ้าวโอ้ สันติสุขได้หนึ่งแต้มแรกค่ะ
เอาบ่แม่นกีฬาไป
<laughs>
ใจยากเขา
สิได้น้ำกันสิได้น้ำกองเสียนี่ล่ะ หนึ่งเท่าค่ะ
โอ้ยขามมันเอาลูก
บ่หมุน เออเพิ่นตบดีดีดิเนี่ย บุน่ะ เออเพิ่นเล่นดีคือยังนี่รับบอลก็เก่ง สันติสุขฟ้าวค่ะ เอาไอแมนจะเสิร์ฟละสองเท่า สูสีค่ะเซตนี่ เออโอ้ เอาคอยเสียทางไหนนี่ คอยลืมข่าว <laughs> เสียทั้งสองทาง สันติสุขได้แต้มสามสองค่ะ ออกนั่นโอ้เจ้าคือสั่งได้เด้ <laughs> มาเสิร์ฟมาค่ะสามเท่า โอ้เป็นคะแนนของสันติสุขค่ะ สี่ต่อสาม ไป จอมเจ้งได้ไหมจอมเจ้งได้ไหมเออเออตามมาสี่ต่อสี่แล้วค่ะ มา สี่ต่อสี่จอมเจ้งเสิร์ฟ เหยียบเส้นบ่ สันติสุขนำห้าต่อสี่ค่ะ ออกไหมออกค่ะ ห้าเท่า เสิร์ฟโดยจอมเจ้งเสิร์ฟเอา เออ แกเสิร์ฟหมุนดีเด้ อ่าหกต่อห้าเป็นจอมเจ้งนำค่ะ ออก ถ้าไม่ถือผู้สูงสิรับอยู่เนาะ หกเท่าแล้วค่ะรอบนี้ อึ๊บ ได้ไหม ได้ไหม เออ อันนี้แบบว่าลูกอย่างตบระดับมหาลัยนะคะนี่มอขอนแก่นส่งเข้าประกวด อ้าวค่ะจำเจ้งน้ำไปเป็นเจ็ดต่อหก เสิร์ฟมา เอ้ยเจ็ดเท่าค่ะ เจ็ดเท่าสันติสุขเออสันติสุข <laughs> ออกอีกบ่าอ๋อรอบนี้แบบว่าคะแนนแบบลูกเสียเองหลายเนาะทั้งสองทีมเลย จอมเจ้งเสิร์ฟค่ะแปดต่อเจ็ด เสิร์ฟมาแล้วโอ้ สวยมากค่ะ เก้าต่อเจ็ดเสิร์ฟต่อค่ะ เอออู้ อู้ ไปไปไป ไปอ้า ยังไม่ตายค่ะยังไม่ตายบอลยังไม่ตายเออ เออโอ้โหหน้าตากร้อกับหมี สิบต่อเจ็ด เสิร์ฟต่อค่ะจำแจ้งเออแต่ว่าเพิ่นกะเหนียวเนาะรอบนี้เนาะ มาเซตนี้เพิ่นกะเหนียว
มันกูเป็นนักกีฬา
ฮึบฮึบ ฟาวแล้วค่ะสิบเอ็ดต่อเจ็ด สิบเอ็ดต่อเจ็ดได้ไหม ยังไง สามเมตรสามเมตรอ้าวเป็นคะแนนของสันติสุขค่ะแปดต่อเจ็ดเออแปดต่อสิบเอ็ด <laughs> สาวน้อยเบอร์หนึ่งนี่เก่งนี่
เลยลูกตบไปเลย
คุณเออ <laughs> รอบนี้รอบนี้เขินหน่อยนึง นี่มือโสดโตกิ่งนี่เออนั่นแล้วเสิร์ฟดีเด้อ เออออกแบบนี้ <laughs> เอาใหม่ค่ะเก้าต่อสิบสองนะคะเป็นทีมสันติสุขได้แต้มค่ะ เสิร์ฟโดยเบอร์ห้า ไปละไปละไปละเอออ้าว เสิร์ฟอาร์ตกรรมการค่ะ จอมแจ้งเสิร์ฟมารับได้ เตะ ตบตบเออ เออเตะคือกัน เออ เอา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  ลูกนี่เหนียวลูกนี่เหนียว เออ จอมเจ้งได้แต้มค่ะสิบสี่ต่อเก้าค่ะ เสิร์ฟมาแล้ว ได้บ่ได้ได้บ่ได้เออ เอออู้อู้อู้ ตบได้เด้อตบได้เด้อ เราสูงเนาะ เออ เออว่าตายง่ายๆค่ะอ้า เบอร์สิบ เอสซีเบอร์สิบนะคะ นิ่งเด้
นิ่งแล้วบ่มีไผดัง
เออ สิบต่อสิบสี่ค่ะตามมา สิบเอ็ดต่อสิบสี่นะคะเป็นสันติสุขได้แต้มค่ะ เสิร์ฟต่อค่ะ อึบเออเออ มามาน้องแบงค์เออ เอาเออล่นแบบนี้ก็ต้องเจอแน่ละค่ะคนละ จอมเจ้งเสิร์ฟสิบห้าต่อสิบเอ็ดค่ะ น่า สิบหกสิบเอ็ดค่ะ
ขามบ่เนาะกูลูก
เออ สิบเจ็ดสิบเอ็ดค่ะจอมเจ้งได้แต้มอีกนะคะ เสิร์ฟมาแล้วออกลูกนี่ ออกไม่ออกออกไม่ออกจอมเจ้งจอมเจ้ง อึ๊บอ้า อ๋อ ไลน์เมนกับกำลังงงอยู่ค่ะ สิบสามสิบเจ็ดสันติสุขเสิร์ฟ เออเออ เออสวยมากค่ะ จอมเจ้งมาแล้วค่ะจอมเจ้งมาแล้วเออ สิบสี่สิบแปด นี่ค่ะจอมเจ้งได้เต็มนะค่ะสิบเก้าต่อสิบสี่ทางบ้านทางบ้านสันติสุขเพื่อนจะ สลับตำแหน่งกันหน่อยนึง อ๋อ รอบนี้ออกค่ะ เป็นสิบห้าต่อสิบเก้านะคะ ออกค่ะยี่สิบต่อสิบห้า สวยนะ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า เสิร์ฟต่อค่ะจอมเจ้งยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้าแล้วนะคะ ออกอีกค่ะ พูดกองเสียหลายเด้อจอมเจ้ง <laughs> สามลูกเกมค่ะ โอ้ เกือบพลิก สันติสุขได้แต้มค่ะ ออกไม่ออกออกไม่ออก จอมเจ้งตบน้องแบงตบอ้า อีกลูกเดียวค่ะแมตช์พอยต์ สกอร์คิดเบอร์ เออโอ้บ้านเฮาโอ้ สันติสุขได้แต้มค่ะ สันติสุขเสิร์ฟ โอ้แล้วรับได้เด้อแน่นเด้อ เออเอาเอาเออ อีกลูกนึงมาเนี่ย ลูกสุดท้ายค่ะพี่น้อง จำแจ้งเป็น ยี่สิบสี่ต่อสิบเจ็ด อึบ ลูกสุดท้ายจะเกมแบบใดจะเกมแบบใดเอ้ ผลการแข่งขันค่ะเป็นบ้านจำเจงนะคะหมู่หนึ่งชนะไปอีกสองต่อศูนย์เซตนะคะเข้ารอบชิงชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวมารอชมรอบชิงเด้อค่ะ